ดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกมนะคะ หนูก็จะมาเล่นเกมนี้เลยค่ะ ไม่ใช่เล่นเกมนี้แล้วกัน เกม อะไรดีนะ มาเลือกกันเลยค่ะ และหนูก็จะเอามาเกมนี้ค่ะ นี่ค่ะ
Li supposo.
จะมาฟังอันนี้ค่ะ ฟังอันนี้นะ
Scimpanzini cosini.
นี่ค่ะเป็น น้อง
Wa wa wa.
อันนี้เป็นลิงคิงคองมะพร้าวนะคะ ถูกด้วย มาฟังเสียงกันเลย
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
อันไหนอะ นี่ปะ บานาน่าหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ ถ้าตุยก็มันจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ถ้ามันจะเกิดใหม่ที่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามันไกลแล้วอะ
Scimpanzini.
มันก็จะ แบบ นี้แหละ
Liri li lari là.
อันนี้ปึ้มปึ้มปตปิแน่นอน
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno.
เพราะว่าเราเคยเล่นแล้วกับพี่เรา
Burr, baloni, lulilolli.
อันนี้ปะ
Capibarello cocossini.
เฮ้ย ไม่กลัวอ้า ตายอีกแล้ว แต่ว่าจะเอ้า
Era una volta un cavallo stravagante.
งั้นเดี๋ยวเราต้อง
Testa che qui.
ทำให้มันผ่านเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ผ่านก็คือแบบไม่ได้ มันต้องผ่านเลย เพราะว่า อันนี้ถ้าไม่ผ่าน มันจะมีเสียงแบบนี้รู้ไหม อันนี้ไม่ใช่ เอ้ย เฮ้ย เพื่อนรู้ได้ไง อันนี้
Scimpanzini bananini.
เนี่ยแน่นอน
Wow.
ว้าวว้าวว้าว
Trulimero trulicina.
อันไหนอะ
Il pretiletin in piscina.
นี่ปะเออนี้แหละ แล้วก็ มาฟัง เสียง
Frulli frullà. Un pinguino nel deserto.
นี่ปะ เออเข้าไปเลยค่ะนี่ อันนี้มันจะเป็นเสียงแปลกมาก
Bombombini gusini.
เออ อันนี้แล้วกัน ตามไปตามเพื่อน
Trallallero trallallà.
เราไม่ชอบตาเล่ตาล่าเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเราชอบตัวไหน
Porco. Blueberrini.
มีตุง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 เตาล่ะ
Tung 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 tung.
ตุงถึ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 งเดี๋ยวเราไม่ชอบทุงทุง ดีโด คอกคดีโดนี่นะคะ
Bombardiro
แล้วก็เป็นน้อง
Ballerina
ขับบุชินอะมี
Spioniro golubiro.
โอ้โห เราต้องไปกับเพื่อน
Boneca ambala.
อันนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาหาชื่อใช้กันเลย
Oi oi oi.
เฮ้ยทำไมเพื่อนมารู้
Popurito.
เราไม่เคยรู้เลย จริงๆ อันนี้ปะ
Bobrini coco cossi.
อ๋ออันนี้
Capu capu cappuccino.
คาบูคาบูไคโนอาซาซิโน
Frigo camelo, buffo fardello.
เป็นตัวตู้เย็นนะคะ อันนี้คือตัว อะไร
La vacca Saturno.
อันเนี้ยเท้ามันจะเหมือนคนมาก อันนี้คือตัวนี้ด้วยกัน
Trippi troppi.
เพราะว่าพี่เราเคยสอนแล้ว
Il cacto ippopotamo.
เพราะว่าเราอยู่ เพราะว่ามัน
Ta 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 ta.
นี่ เราชอบตัวนี้ ตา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 สาคูล่ะ
Sahur.
ไม่ต้องฟังหรอก เราเคยผ่านแล้ว เคยผ่านแล้วไม่ต้องฟังเสียงเลย นี่ปะ อันนี้เรานำเพื่อนไปเลย นะคะ อีมังกี้ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้วงเสียงตัวนี้กัน
Garam mararam raraman mararaman dan madu.
นี่ ไม่ฉันไม่เอาจ้า อันนี้นะตัวนี้กัน ตุยเย่ตุ๊ตุ๊ตูโอเค เอาอันไหนอ่ะลืมไปละ
Orangutini.
นี่ไง อันนี้ที่มันเป็นเสียงแตกอ่ะ แล้วก็อันนี้ดิ เดี๋ยวเราจะมา อันนี้ปะ อาเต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 อา
Mateo. Top toby top top toby top top toby top.
อันนี้เห รอ ไม่ลองให้เพื่อนไปก่อนจบ อินนี่ไปทางนี้ ดิ
Bom bom bom.
บอมบีบีบีกาหูซี่นี่
Ballerino lololo.
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ปะ อาจจะเป็นอันนี้อ่ะ เฮ้ อา ตุตู
Ballerino lololo.
นี่ปะ
Ballerino lololo.
อ๋อนี่ไง นี่ ทุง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 สาว คือตัวอะไรจะไม่ได้ชื่อไม่ได้ นี่คืออะไร ซิมิบานีนี่
Scimpanzini banani.
ว้าวว้าว
Capu capu cappuccino assassino.
เพื่อนไปก่อนเลยอันนี้แหละอันนี้แหละ
Assassini capu.
จบ กาแฟอีท
Ballerina.
คาปูชิน่ะ มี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  ไม่ต้องฟังเลย นี่ตัวนี้ นี่มันก็จะมาคือจุดจบตัวนี้เลย ตรงนี้เลยจุดจบ ไป ชึบ ว้ายตุย เดี๋ยวต้องมาเกิดตรงนี้มาอีกแล้ว เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็น อันนี้ไหม มันไม่ใช่อะไรนะ มันไม่ใช่เลเซอร์ อันนี้มันคือเลเซอร์นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบ อันนั้นอะที่เคยเล่นอะ เราจำไม่ได้ เราจำชื่อไม่ได้ เราไม่รู้ชื่อ มันด้วย เราเคยตกแล้วตรงนี้ ว้าย กูตกอีกแล้ว เฮ้ย ทุกคนดู ไม่ชอบตกมาก เราชอบตกแบบตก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  และเราก็โมโหแล้วเราก็ปึ้งไปเล่นเกมอื่นเลย อันนี้เกมนี้ก็จะยาวอยู่นะคะแต่ว่าจะไปเกมที่สองแล้ว เอาเกมนี้ให้ผ่านก่อนเถอะ เพราะว่าถ้าเกมเนี้ย ว้าวถ้าเกมนี้ไม่ผ่านนะคะ แล้วกลางคืนแล้วเราก็จะไป นอน ปุ้ย ไป เอาเลยนะ เฮ้ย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 อย่า เพราะว่า ว้าย ทุกคนดูค่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกม ทุกคนดูเวลาจะออกมันชอบเป็นแบบนี้ โอ้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเกมอื่นกัน เกมอะไรดี เกมไหนดีอ่ะ เอาเป็นเกมออบบี้ได้ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะมา หากันนะคะเดี๋ยวเราจะพาหาเอ้ยอีนี่มันจะตกเดี๋ยวเราจะพาหานี้กัน สีที่ทุกคนไม่เคยรู้หรือว่าทุกคนรู้นะคะ ตามมาเล่นเกมเลย หาเกมก่อนเกมอะไรดีอ่ะ ไม่คิดไม่ออกเลยอ่ะ เกมสร้างบ้านนะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ๆดูหนูว่า หนูจะสร้างบ้านได้เก่งไหม นะคะ อันนี้เคยสร้างยังโอ้อันนี้เคยสร้างแล้ว เดี๋ยวสร้างบ้านให้เขาดูก่อน เพราะเราเคยสร้างมาหลายรอบมาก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 อันนี้เคยยังโอเคอันนี้เคยยังไม่เคย ว้ายว้ายไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เฮ้ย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  รีบรีบรีบ อันนี้เพราะว่ามันจะมีตัว มา เฮ้ยอีหนู แล้วก็เป็นสีเดิม เมื่อกี้เร็วมาก จนนูกอะ แปะเราไม่ได้ ตามเราไม่ทันหรอก เพราะเราสร้างมาแล้ว อันเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เคยสร้างบ้านเลยนะอยู่แต่พี่แต่ว่าตอนเนี้ยอนุบาล3ยังต่อทำได้เลย จริงๆ จริงๆ อันนี้แบบเอ้ยคูณทำไม อ่ะ เดี๋ยวต้องเดินก่อน หาก่อน ว่าจุดไหนมันจะสั้น นี่ อันนี้คือยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่า อันเนี้ยมันต้องใช้ แรงกว้างที่มันต้องแบบ กว้าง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 แบบกว้างมาก อันนี้เหลือแค่ขอบขอบนี้นะโอ้ยฉันไม่ได้ตรงนี้จ้า แล้วสีนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ นั้นเราก็จะมาทำแถวๆนี้ ถ้าเราทำแถวๆนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะ สร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่น วันนี้ เกมจะ สี่เกม เพราะว่าวันนี้ถ้า แบตหมดก็จะ ไม่เป็นไร ก็เราก็จะ เป็นแบบ เดี๋ยว เราอ่ะจะเป็นคน ทุกคนดูคนสร้างบ้านแค่3เพราะว่าเหลือเราด้วย อันนี้ต้องเยอะมาก มันไม่มีมาใครมาบ้านเราเลยอ่ะ อีเลียนมาไปแต่บ้านหนูน่ะทุกคนดู อีเลียนมาหาบ้านฉันได้จ้า เพราะว่าเอเลี่ยนเนี่ยต้องสระผม ไป ว้ายทุกคนเราได้ตังค์แล้วค่ะ นี่อันนี้ยังไม่กว้างเท่าไหร่ อันนี้ต้องให้กว้างมากๆแบบ เราเพิ่งได้มาถ่ายคลิป Roblox ครั้งแรก เราชอบมาก แต่พี่เราอะสิไม่มา เลยไม่ได้เจอทุกคน ทุกคนเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะ มา ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่า พี่เราจะมาคลิปหน้า หรือว่าพรุ่งนี้นั่นเอง เพราะว่าพรุ่งนี้พ่อกับแม่เราเนี่ย หนูเนี่ย เขาไปทำงาน เอ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ทำงานหรอก เขาอะ ไม่ได้ทำงาน พ่อแม่หยุด เขาเลยจะไปซื้อรองเท้ากลับบ้านมาก็มาเล่นที่ถ่ายคลิปกัน ได้นะ เพราะว่าเวลาถ่ายคลิปเนี่ย มันก็ดีเหมือนกัน มันก็จะได้มีเงิน มันจะได้มีทอง ชึบ ว้าย ตัวอะไรมาเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน ตัวอะไรมา ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ เรารู้แล้ว คือตัวอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อ แต่ว่าเราเคยเล่นเกมมัน จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวจะพาสร้างหลังคาแหละ ชึบ ชึบ อึ๊บ เดี๋ยวต้องมาปีนอีก โอ้ย เดี๋ยวต้องมาลบตรงนี้อีกอ่ะ ชึบ อ่ะ ไม่ใช่สีนี้ดิ สีนี้ดิ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้ ว่าเราอะ สร้างบ้านเก่งแค่ไหน เดี๋ยวจะมีเกมสร้างบ้านมาอีกเกมหนึ่งนะคะ บ้านเนี้ยบ้านนี้บ้านต่อไปอะเราสร้างไปแล้ว แต่เราจะไปอยู่ชีวิตกัน แต่ว่ามันจะไม่มีตัวอะไรมาต้องแบบซื้อ Robux นะคะ ถึงมันจะซื้อได้ เพราะว่ามันจะมีน้ำซอมบี้อะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยน้อยน้อยมาก แต่ว่าบางวันเนี่ย ทุกคนช่วยกดติดตามเราหน่อยได้ไหม เพราะว่า
โอเคทำหลังคาแล้วพอก่อน
อันที่เรา
บ๊ายบายบอกฝากติดตามหน่อยค่ะ
ฝากติดตามน้องปาร์ตี้ด้วยนะคะ บุยบู
วันนี้มาใหม่คลิปใหม่
คลิปใหม่ก็มีพี่อินดี้มาด้วยนี่พี่อินดี้บ๊ายบาย